สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปอัปเดตวันที่ 25 มิถุนายนกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือคุกกี้รันนะคะศึกคุกกี้บุกหอคอยครบรอบ 1 ปีค่ะ ดังนั้นในคุกกี้รันคิงดอมของเรา ถ้าหากว่าใครต้องการเข้าร่วมนะคะ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดเกมศึกคุกกี้บุกหอคอยมาเล่นกันนะคะ โดยเขาก็จะมี 5 mission ด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าทุกคนเคลียร์ได้หมดเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลย ซึ่งก็คือ น้ำพุนะคะ แล้วก็คุกกี้รสครีมโซดานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สำหรับ คุกกี้รันคิงดอมของเราเนี่ย ก็ไม่น้อยหน้า เพราะว่าเราก็มีนี่ค่ะ เป็นกาชาคุกกี้รสครีมโซดานะคะ จริงๆ เมื่อสักประมาณหลายอาทิตย์ก่อนอะเราก็มีทำคลิปวิดีโอนะคะ เป็นข่าวลือเรื่องหลุดคุกกี้รสครีมโซดานะคะ ซึ่งจากที่ดูๆแล้วอะพื้นหลังก็เหมือนกับที่หลุดมาเป๊ะเลยนะ แล้วก็ตัวแอนิเมชันอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีปรับเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้าใครอยากรู้ว่าเหมือนหรือว่าแตกต่างยังไงก็สามารถดูได้ที่วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะ ทีนี้เราก็มาสุ่มกันดีกว่า ครั้งแรกอ้อยไม่ได้นะคะ ครั้งที่2ก็ยังไม่ได้นะ ครั้งที่3 อุ๊ยได้แล้ว
ไว้ใจฉันได้เลย
อ้อยครีมโซดาอยู่บนหลังคา
เดี๋ยวฉันจะแสดงให้เห็นถึงรสชาติซ่าๆที่ชื่นใจเอง
ทั้งหมดก็เสียไปประมาณ 3-4 กาชานะคะ น่าจะประมาณ 3 จริงๆเราว่าแอบคล้ายอันที่เคยทำคลิปวิดีโอไปเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนมากๆเลยนะ ทีนี้เรามาดู skill กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจสนับสนุนการเลื่อนระดับนะคะ ถ้าใครสนใจก็ซื้อได้นะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ค่ะ ส่วนแอนิเมชันก็คล้ายๆนะ
ฉันมั่นใจสุดๆเลยวังจะเจ็บถ้ามัวแต่ประมาทเพราะฉันมั่นใจสุดๆเลย
ส่วนอันนี้ก็เป็น skill นะคะ เป็น skill ดาบครีมโซดานะ ใช้พลังครีมโซดาฟันดาบ 3 ครั้งเพื่อสร้างความเสียหายให้ศัตรู โดยการโจมตีครั้งสุดท้ายจะมอบการเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำให้ศัตรูพร้อมนำ critical มาปรับใช้นะคะ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเป้าหมายที่เป็น monster อีกทั้งยังมอบ buff การฝึกหลังเลิกเรียนและเพิ่มความเร็วการโจมตีให้กับตนเอง และเมื่อใช้ skill ก็จะมอบ buff เพิ่มอัตรา critical และเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุน้ำให้กับคุกกี้ที่มี skill ธาตุน้ำด้วย skill อันนี้ค่อนข้างเหมือนอันที่เคยหลุดไปมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันดีกว่า สำหรับคุกกี้ครีมโซดานะคะ ก็จะเป็นธาตุน้ำนี่ในธาตุน้ำก็จะมีโซดาฟองโซดาขึ้นมาเรื่อยๆนะ เมื่อก่อนเวลาที่เขาแจกเป็น ตัวละคร จะเป็นตัวแค่เดินในเกมเฉยๆนะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะแจกแบบตลอดกาล ใครชอบก็สามารถกดมาได้นะคะ กดมาไว้สักตัวก็ได้ เป็นการเก็บสะสมนะ
ไปกันเลยไหม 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 <laughs> เป็นชัยชนะที่เยี่ยมจริงๆ
น่ารักไหมคะ ชอบกันไหมเอ่ย ต่อมาค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตที่เขาอัปเดตเข้ามานะคะ แล้วก็จะมาสรุปกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นอกจากน้องครีมโซดาแล้ว อันดับแรกค่ะ เซอร์ไพรส์นะคะ กิจกรรมรางวัล login สุดพิเศษ กิจกรรมนี้จะมาช่วย support การผจญภัยในทวีปบีสยีนะคะ โดยทุกคนเนี่ย login ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 1 กรกฎาคมของรางวัลก็มียกตัวอย่างนะคะ ของวันนี้ก็จะเป็นคริสตัล 1,000 อัน แสงแห่งแรงปรารถนาอันท่วมท้น 200 อัน แล้วก็เยลลี่ stamina หนานุ่ม 50 อันนะคะ ใครที่ login ต่อเนื่องครบ 3 วัน ได้พิมพ์ตัดด้วยนะคะ ได้พิมพ์ตัด 5 อัน แร่ฟักทองเนย 1 อัน แป้งบิสกิตเปล่งประกาย 100 อัน แล้วก็ลูกปัดสายรุ้งอีก 1,000 อัน ถ้าครบ 6 วันนะคะ ก็จะได้พิมพ์ตัด 5 อัน ได้แร่ฟักทองเนย 2 อัน แป้งบิสกิตเปล่งประกาย 200 อัน แล้วก็ลูกปัดสายรุ้งอีก 2,000 อันค่ะ แล้วก็อีเวนท์ที่ 2 นะคะ ก็มีกิจกรรม Hot Time โห ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 1 เหมือนกัน ระยะเวลาเท่ากันเลยนะคะ โดยก็จะมีเพิ่มรางวัลเคลียร์โลกบีสยีส 30% เพิ่มรางวัลหินวิญญาณคุกกี้ สำรวจโลกกรุบกรอบนะคะ 100% เพิ่มเหรียญที่ได้รับเป็นรางวัลจากต้นแห่งความหวัง 20% สำหรับใครที่ขาดเหรียญทองก็คิดว่าตอนนี้เป็นวิธีที่หาเงินที่ดีนะคะ เพิ่มรางวัลรายวันของต้นแห่งความหวัง 200% เพิ่มการได้รับรางวัลที่ประกาศจับวันนี้ 50% โอ้ยอันนี้ดี เพิ่มจำนวนรางวัลทั่วไปในการขุด 100% ต่อมานะคะ ก็คือปรับกำหนดซีซั่นใหม่ของศึกแห่งผู้พิทักษ์ค่ะ ก็คือทีมงานนะคะจะทำการปรับให้มีการเริ่มซีซั่นในวันถัดไปหลังจากวันอัปเดตค่ะ เพื่อเพิ่มความเสถียรนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ซีซั่นนี้ก็ยังคงตามเดิม แต่ว่าพอซีซั่นหน้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมตอน 4 ทุ่มนะคะ ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมค่ะ ก็คือซีซั่นนี้นะคะ ก็ยังคงตามเดิมค่ะ เขาจะเปลี่ยนตอนที่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนั่นเองนะคะ โดยวันและเวลาก็ตามประกาศนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ กิจกรรมฉลองอัปเดตครบรอบ 1 ปี ระยะเวลาก็ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนนะคะ ถึง 30 กรกฎาคมค่ะ และอันนี้สำคัญนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถรับรางวัลได้ต่อเมื่อเชื่อมต่อบัญชี DevPlay อันเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าใครเล่นคนละอันเนี่ยจะไม่ได้รางวัลนะ ต้องเช็คให้ดีค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นปัญหาที่พบในวันที่ 24 จริงๆ ปัญหาบั๊กเนี้ยเกิดขึ้นจากมี user หนึ่งนะคะ ในคาเฟ่ของเกาหลี พบบั๊กนี้ค่ะ ขณะที่เล่น Beast Raid อยู่ ก็เลยทำการโพสต์นะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ โดยรายละเอียดสมบัตินี้นะคะ ก็คือเขาเขียนไว้ว่าสมบัตินี้จะมอบ buff ให้กับคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในปัจจุบัน โดยจะเพิ่มความเสียหาย Critical 50 อัตรา Critical อีก 20 ให้ 10 วินาทีนะคะ และเมื่อคุกกี้ที่ได้รับ buff ดังกล่าวใช้ skill หากเป้าหมายที่มี buff เนี้ยไม่สามารถต่อสู้ได้ buff เนี่ยก็จะปรับใช้กับคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงในลำดับถัดไป แปลง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเวลาเราเล่น Beast Raid เนี่ย 10 ตัวสมมตินะ สมมติว่าเราใช้อยู่ที่ Eternal Sugar ทีนี้ Eternal Sugar ตาย ดังนั้นเขาก็จะนับ 9 ตัวที่เหลือเนี่ยว่าใครมีพลังโจมตีสูงที่สุดนะคะ ก็จะให้ buff กับคนนั้นค่ะ แต่จากที่ user ท่านนั้นเจอนะคะ ก็คือไม่ว่าใครจะตายนะคะ buff เนี้ยก็โดนเปลี่ยนย้ายค่ะ ก็คือกลายเป็นเปลี่ยนย้ายทุกครั้งที่มีคนตายนะคะ ซึ่งไม่สอดคล้องกับรายละเอียดที่ให้ไว้ในเกมค่ะ แต่ว่าทีมงานยังไม่ปรับตอนนี้นะคะ ทีมงานจะปรับในอัปเดตครั้งต่อไปค่ะ ถ้าใครที่ใช้สมบัตินี้นะคะ ก็อย่าลืมข้อนี้ด้วยนะคะว่า buff เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานตรงตามรายละเอียดที่เขาให้ไว้ค่ะ ก็อาจจะต้องปรับใช้เป็น Line Mode ไปนะคะ ซึ่งสำหรับอัปเดตของวันที่ 25 นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ